สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนักปรัชญาทางการเมือง ชาวอังกฤษคนหนึ่งนะครับเขามีชื่อว่าจอห์น สจ๊วร์ต มิลล์นะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นสื่อนำเสนอของวิชาปรัชญาการเมือง POS 1202 เสนออาจารย์ดร.สืบสวัสดิ์ วุฒิวรดิษฐ์นะครับจัดทำโดยนายธนภัทรสายสัมพันธ์รหัสนักศึกษา 68123471098 ครับจอห์น สจ๊วร์ต มิลล์นะครับเป็นนักปรัชญานักเศรษฐศาสตร์การเมืองนักการเมืองและข้าราชการชาวอังกฤษเขาเป็นหนึ่งในนักคิดนะครับที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์เสรีนิยมและเสรีนิยมสังคมใหม่นะครับ เขานะครับเป็นบทบาทสำคัญในการพัฒนาแนวคิดเสรีนิยมสมัยใหม่เขาเป็นบุตรของเจมส์ มิลล์นะครับและได้รับการศึกษาอย่างเข้มงวดตั้งแต่วัยเด็กนะครับส่งผลให้มิลล์มีความรู้ด้านปรัชญาตรรกะและสังคมศาสตร์อย่างลึกซึ้งแนวคิดของเขานะครับมุ่งเน้นเรื่องเสรีภาพของปัจเจกชนนะครับสิทธิมนุษยชนและการใช้เหตุผลเป็นพื้นฐานในการปกครองสังคมประชาธิปไตย บทบาทสำคัญนะครับของจอห์น สจ๊วร์ต มิลล์ครับเป็นนักคิดคนสำคัญที่มีบทบาทอย่างยิ่งนะครับในการพัฒนาแนวคิดเสรีนิยมสังคมใหม่โดยเขาให้ความสำคัญกับเสรีภาพของปัจเจกชนและเป็นพื้นฐานของสังคมที่ดีมิลล์เสนอว่ารัฐและสังคมไม่ควรเข้าไปแทรกแซงการกระทำของบุคคลเว้นแต่การกระทำนั้นจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นแนวคิดนี้ครับกลายเป็นหลัก การสำคัญที่เรียกว่าหลักอันตรายซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อการเมืองและกฎหมายในระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้นะครับมิลล์ยังมีบทบาทในการพัฒนาแนวคิดประโยชน์นิยมโดยขยายแนวคิดเดิมให้คำนึงถึงคุณภาพของความสุขไม่ใช่เพียงปริมาณของความพึงพอใจเท่านั้นเขาเชื่อว่าความสุขทางปัญญาและศีลธรรมมีคุณค่าสูงกว่าความสุขทางกายภาพแนวคิดนี้นะครับยังช่วยยกระดับการพิจารณาด้านศีลธรรมและนโยบายสาธารณะให้มีความลึกซึ้งยิ่งขึ้นสนับสนุนเสรีภาพทางความคิดและการแสดงความคิดเห็นอย่างเข้มแข็งโดยเห็นว่าการเปิดโอกาสให้มีความเห็นที่แตกต่างจะช่วยให้สังคมเข้าถึงความจริงและพัฒนาไปข้างหน้าอีกทั้งเขายังเป็นนักคิด ยุคแรกนะครับที่เรียกร้องความเสมอภาคทางเพศและสนับสนุนสิทธิของสตรีอย่างชัดเจน บทบาทและแนวคิดของมิลล์จึงมีอิทธิพลต่อแนวคิดสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยและเสรีภาพในสังคมสมัยใหม่จนถึงปัจจุบันครับ แนวคิดที่ส่งผลต่อสังคมของจอห์น สจ๊วร์ต มิลล์นะครับ แนวคิดของจอห์น สจ๊วร์ต มิลล์นะครับส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อโครงสร้างของสังคมประชาธิปไตยใหม่โดยเฉพาะในด้านเสรีภาพสิทธิมนุษยชนและการปกครองมิลล์เสนอว่าการคุ้มครองเสรีภาพของปัจเจกชนเป็นเงื่อนไขสำคัญของความก้าวหน้าทางสังคม แล้วแนวคิดนี้นะครับทำให้สังคมให้ความสำคัญกับเสรีภาพในการคิดการแสดงความคิดเห็น และการดำเนินชีวิตตามความเชื่อของตนเอง ภายใต้เงื่อนไขว่าไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น นอกจากนี้นะครับแนวคิดหลักอันตรายของมิลยังส่งผลต่อการกำหนดขอบเขตอำนาจของรัฐ โดยรัฐไม่ควรใช้อำนาจบังคับประชาชนเกินความจำเป็น หลักการดังกล่าวกลายเป็นพื้นฐานสำคัญในการร่างกฎหมายนโยบายสาธารณะ และการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในหลายประเทศ มิลยังมีอิทธิพลต่อการพัฒนาความคิดด้านสิทธิสตรีและความเสมอภาคทางเพศ ทำให้สังคมเริ่มตั้งคำถามต่อบทบาทดั้งเดิมของผู้หญิง และนำไปสู่การเรียกร้องสิทธิทางการเมือง และสังคมที่เท่าเทียมมากขึ้นโดยรวมแล้ว แนวคิดของจอห์น สจ๊วร์ต มิลนะครับช่วยผลักดันให้สังคม ขับเคลื่อนไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ส่งเสริมการใช้เหตุผลแทนการบังคับ และเปิดพื้นที่ให้ความหลากหลายทางความคิด ซึ่งยังคงมีความสำคัญต่อสังคมร่วมสมัยจนถึงปัจจุบันครับ แนวคิดจอห์น สจ๊วร์ต มิลกับการเมืองสมัยใหม่นะครับ แนวคิดของจอห์น สจ๊วร์ต มิลนะครับเป็นรากฐานสำคัญของการเมืองสมัยใหม่ โดยเฉพาะในระบอบประชาธิปไตยที่ให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มิลเสนอว่ารัฐควรจำกัดอำนาจของตัวเอง และคุ้มครองเสรีภาพของประชาชนเป็นหลัก เพื่อป้องกันการใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรม นอกจากนี้นะครับแนวคิดเรื่องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และการคุ้มครองเสียงส่วนน้อยของมิลยังส่งเสริมให้การเมืองสมัยใหม่เปิดกว้างต่อความหลากหลายทางความคิด และใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาสาธารณะ ซึ่งเป็นหัวใจของการปกครองในโลกปัจจุบันครับ แนวคิดจอห์น สจ๊วร์ต มิลกับประเทศไทยนะครับ แนวคิดของจอห์น สจ๊วร์ต มิลประเทศไทย สามารถนำมาปรับใช้กับในประเทศไทยในด้านการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน โดยรัฐควรใช้อำนาจที่เท่าที่จำเป็นและไม่แทรกแซงชีวิตของประชาชนครับ หากการกระทำนั้นไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น แนวคิดนี้ช่วยสร้างดุลยภาพระหว่างอำนาจรัฐกับเสรีภาพของประชาชน นอกจากนี้การเปิดพื้นที่ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมทางการเมืองจะช่วยเพิ่มความโปร่งใสความชอบธรรม และส่งเสริมการพัฒนาประเทศในระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้นะครับจอห์น สจ๊วร์ต มิลนะครับยังมีบางคำพูดนะครับที่ได้ตีพิมพ์ในหนังสือว่า แม้ไม่ใช่เรื่องจริงที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมทุกคนเป็นคนโง่ แต่เป็นเรื่องจริงที่คนโง่ส่วนใหญ่เป็นพวกอนุรักษ์นิยมครับ และอีกคำพูดหนึ่งนะครับ ผู้ที่ไม่ประสงค์จะสู้เพื่อสิ่งใดเพราะคิดว่าความปลอดภัยของตนสำคัญที่สุด เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสังเวชและไม่มีวันเป็นอิสระครับ ทำไมถึงชอบจอห์น สจ๊วร์ต มิลนะครับ เหตุผลที่ชอบแนวคิดของจอห์น สจ๊วร์ต มิลนะครับ คือเขาให้ความสำคัญกับเสรีภาพของปัจเจกชนควบคู่กับความรับผิดชอบต่อสังคมมิลไม่ได้สนับสนุนเสรีภาพแบบไร้ขอบเขต แต่เสนอว่าการใช้เสรีภาพควรอยู่บนพื้นฐานของการไม่สร้างอันตรายต่อผู้อื่น แนวคิดนี้ทำให้สังคมมีความสมดุลระหว่างสิทธิส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวม นอกจากนี้นะครับ แนวคิดของมิลยังเปิดพื้นที่ให้ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างเสรี ซึ่งช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ การใช้เหตุผล และการพัฒนาสังคมในระบอบประชาธิปไตย แนวคิดของเขานะครับยังสามารถนำมาปรับใช้กับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน รวมถึงบริบทของประเทศไทย จึงทำให้มิลเป็นนักคิดที่มีความทันสมัย และยังคงมีความสำคัญจนถึงทุกวันนี้ครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ